แบะให้พี่น้องเบิ่ง น่ากินมากทุกคน นี่ไง ฮ้อน กินกับพริกลูกโดด แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง อร่อยทุกคน แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง พี่หมวยเอามาฝากน้องเนาะ ผักกาดดองก็แซ่บ เสียงนกหลายจักหน่อยค่ะพี่น้อง เย็นแล้ว